สบายดีพี่น้อง ทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุทุกคนมื้อนี้ก็เขามาลุยงานกันต่ออยู่บ้านใหม่เฮากับมื้อนี้ก็เขามากับสาวหมิงสองคนเดี๋ยวไปเบิ่งพี่น้องก็พากัน มาลุยงาน ก็พากันมาเฮ็ดหยังไงพี่น้องขุดขุม ก็เตรียมสิเฮ็ดกำแพง สิเฮ็ดกำแพงสิถมดินพี่น้องเฮ็ดกำแพงขึ้นมา ก็สิก่อผาซาวขึ้นมาแล้วก็สิปรับระดับดิน ปรับระดับดินให้มันได้ระดับเดียวกันเพราะว่าดินทางหน้าบ้านนี่มันบ่เพียง <laughs> ส่วนทางหลังนะมันสิสูงกว่า พอมาทางหน้านี่มันสิเริ่มต่ำมาต่ำมา ก็มันดินบ่เพียงแหละก็สิมา เทเสาแล้วก็ก่อกำแพงแล้วก็สิปรับระดับดินให้มันเพียงกัน มันจึงสิได้สวยสดงดงาม <laughs> ตอนนี้ก็เบิ่งทางในแห้งแห้งไกลพี่น้องทางนั้น แห้งต่ำสุดทางนั้นเพราะว่า ทางนี้เขาถมไปแล้วสุดหนึ่งแต่ว่า ถม มันยังบ่ได้ระดับ <laughs> การงานเขาก็ได้หลายเติบนี่สามีสบายดี
สบายดีจ้าพี่น้อง
โอ้ยโอ้ยเนาะ
พอได้หายใจนะพี่น้อง
เป็นจังได
เฮ้ยมันไข้แน่แต่ว่าตอนแรกมันนั้นห่มบางเสานี่แฮม
อากาศเย็นเนาะ ก็
แฮมแห้ง
มาลุยกันสองคนกับสามีสองเฒ่า
เนาะ อืมสองเท่าเฮา
ก็ขุดขุม กันนั่นแหละพี่น้องเอกสิ เฮ็ดกำแพงก่อผาซาวขึ้นมาแล้วก็สิถมดินปรับระดับให้มันได้กับทางหลังเพราะว่า ทางหลังนั้นมันโอเคแล้วคือ ดินตอนนี้มันสิเป็นดินภูพระนมดีหรือว่าภูคำมีแล้วแต่ผู้สิเอิ้นก็อยู่บ่อนดินบ่อกุ้งเนี่ยฮะมันสิเป็นเนินภูเป็นตีนภูพอดีมันก็เลยดินมันก็เนินขึ้นจังซี่พี่น้องมันบ่เพียงกันส่วนทางเทิง อันบ่อน ทางหลังบ้านนะ เฮาได้เอารถไถ ไถลงแล้วก็ดุด ดุดมาทางหน้า ความลึกดุดลงประมาณเมตรกว่าๆแล้วก็ไถแล้วก็เอามาถมยังสิเอายังสิเอาดินมาถมทางหน้าอีก <laughs> ก็จังซี่เนาะเพราะว่าดินนะมันบ่มันบ่เพียงก็คือบ่อนอื่นเพราะว่ามันเป็น ตีนภูและเป็นเนินขึ้นไปเราก็ต้องปรับหน้าปรับหลัง ให้มันได้ระดับให้มันงาม <laughs> อะไรสมิงบ่พอบ่
ยังยังยัง
เอากันเนาะ
คุณลุยไปอีก สี่สิบเซนพี่น้อง
ลุยงานกันสองเฒ่าพี่น้องวันนี้ <laughs>
ให้ตัวแรงแล้วมันเย็น
เออ ใครใครอยู่
เช้ามันแดดเช้าแนวเฮ็ดอะไรนี่นะ
ตอนเช้านี่แดน ต้นไม้ต้นนะ
บ่แดดแต่
เฮาก็ได้
เช้าพุ่นแหละ
ตัดออกแล้ว คือหมดทั้งเฮือนนี่ก็สิมีต้นหนึ่ง ต้นไม้ดูต้นเดียวน่าจะเป็นต้นไม้ใหญ่ก็ส่วนที่เหลือก็หากระปลูกเพราะว่า ต้นจิกนะเฮาก็เอาออกแล้วมันขี้ร้ายมันบ่งามแล้วก็สิปลูกต้นไม้ขึ้นมาทดแทนก็สิประมาณนี้ กำแพงเฮือนนี่สิห่างออกจากทางนี่ประมาณสามเมตร ก็ที่เฮ็ดห่างออกจากทางสามเมตรเพราะว่ามื้อหน้ามื้อในบางเทื่อมันเจริญบางเทื่อว่าเพิ่นอาจสิขยายทางออกมาเนาะสมิง เฮาก็เลยเฮ็ดเผื่อไว้
แม่น เพื่อไว้ก็ดี
ห่างออกมาจากทางนี่สามเมตรเผื่อไว้เพราะว่าบางเทื่อย่านมื้อหน้าเพิ่นน่ะเพิ่นสิขยายทางเนาะว่าบ่ได้เด้อบางเทื่อมันเจริญมื้อหน้าเพิ่นขยายทางเฮาสิลำบากนะก็เลยว่าเฮ็ดยับเข้ามายับเข้ามาทางในดินนั่นอีกก็ห่างจากทางสามเมตรแล้วก็ส่วนเสาที่สิเฮ็ดกำแพงนี่ก็อันบ่กุ้งสิอันนั้นเด้พี่น้องก็สิเทเอา
สิเท เอา แม่นบ่ได้ซื้อ
ก็ ไปถามเพิ่นแล้วอันบ่อนเพิ่นขายเสาอะเพิ่นสิมีแต่อันหน้าสิบมีแต่หน้าสิบแต่ว่าอันนี้เฮาสิเทเอาก็หน้าสิบสองหรือหน้าสิบห้ามันก็สิแข็งแรงกว่าก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อที่เฮาบ่ได้ถ่ายตอนเฮ็ดเวียกเพราะว่าตอนเฮ็ดเวียกนะเฮาเร่งเผาให้มันแล้วเพราะว่าเฮ็ดอยู่สองคน <laughs> เฮ็ดอยู่สองเฒ่าก็เลยมาถ่ายเอาตอนแลงๆก็อีกอย่างก็คือคันเฮาถ่ายตอนเฮ็ดเวียกเนี่ยมันสิแดดพี่น้องมื้อนี้มันแดดแรงแล้วก็มันสิเฮ็ดให้แสบหูแสบตาแสงมันสิสะท้อนมันสิบ่งามมาถ่ายตอนแลงตะเวนเย็นๆเนี่ยก็ได้อีกบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งเนาะก็มันลมว่อยๆพี่น้องเย็นๆอ่อนซ้อน
แดด
<laughs> บรรยากาศตอนแลงๆอยู่บ้านใหม่เฮานี่แหละที่สิถมดินเพราะว่าสังเกตเบิ่งความสูงความต่ำกะสิบัดถมแล้วกะสิประมาณพุ่นแหละเพียงเอิกสามิงพุ่นแหละสิประมาณนั้นหั่นเด้มันสามิงยืนความสูงกะที่สิเทเสาเอานี่เพราะว่ามันสิแข็งแรงกว่าเฮาสิเทใหญ่เพราะว่าความดันของดินคันเฮาเฮ็ดบ่ดีแล้วมันสิแตกย่านกำแพงให้มันถล่มนะก็เลยว่าสิเฮ็ดดีๆขึ้นมาจักหน่อยตอนแรกมาเย็นลมเย็นคักตอนเฮ็ดเวียกนะเนาะคือมันแดดเปรี้ยงๆกะสิพาพี่น้องมาเบิ่งดอกไม้
เนาะงาม
งามคัก <laughs>
งามงามงาม
เต็มมาเลยคล้ายๆคือดอกคูณเนาะสีมันงาม
แม่นคิดว่าดอกคู่เลยก็เลยย่างมาเบิ่งเด้
โอ้หักเอาของเพิ่นแล้วเบ่เพิ่นบ่ให้บ่
ขอหน่อยเด้อ <laughs> ขอมาเบิ่ง
<laughs> ขอขอมาเบิ่ง
คิดว่าดอกคูณนั่นนี่
อ่ะอันนี้นะมันเป็นดอกดอกสร้างน้ำงามกะบ้านเฮาเฮ็ดกำแพงทางหน้าแล้วเฮ็ดร่องห้วยหยังแล้วก็สิเอาต้นนี้ไปปลูกต้นนี้หาบ่มีขายเฮาต้องขึ้นไปหาอยู่อยู่ภูหรือว่าอยู่แถวด่านเนาะบ่อนไกลๆ
แม่มันอยู่แถวอันป่าดงบ่ได้สิหลาย
อืม อันนี้ก็เพิ่นน่าสิเอามาปลูก
บ่ค่อยมีพี่น้อง
อันนี้เป็นต้นสร้างน้ำเป็นตุ๊ดจีนเนาะคนเวียดคนจีนเพิ่นสิเอาไปปลูกอยู่หน้าร้านหรือเอาไปตั้ง
แม่น
อืมตามความเชื่อของเพิ่นอันเคยเคยสอบถามเพิ่นอยู่ว่าอยู่ใกล้กับเพิ่นเพิ่นว่าอันต้นสร้างน้ำนี่หาคันปลูกแล้วอยู่ในเรือนน่ะมันสิเฮ็ดให้เราอยู่เรือนน่ะร่มเย็นอืมเนาะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาเพิ่นว่า
มันก็แม่น
ก็คล้ายๆคือดอกคูณ
คล้ายๆคือต้นคูนั่นแหละ
เป็นไปได้เรือน
อืม
เรือนทุกหลังนี่ถ้าว่าปลูกต้นคูนต้นหนึ่งแล้วก็ต้นยอต้นหนึ่งแล้วก็ต้นสร้างน้ำนี่ต้นหนึ่งถือว่าโอเคเลยแล้วก็ตามด้วยอันพวกต้นไม้เอิ้นหยังต้นไม้มงคลหลายๆอย่างเข้าไปนี่แฮ่งคักเนาะ <laughs> เบิ่ง
ก็
เออ
แล้วแต่ความเชื่อของไผมันเด้อพี่น้อง แต่บ้านเรามันเชื่อกันแนวนั้นเนาะ
นี่แหละ พอเฮ็ดเวียกเมื่อยแล้วก็มาเปลี่ยนบรรยากาศลมเย็น
ย่างเลาะเล่นก่อนก่อนสิเมื่อพี่น้อง
ๆแม่นๆ
ย่างเลาะเล่นก่อนมันเย็นจักหน่อยก็สิได้เมื่อเด้
เสียงรถมาแล้ว
รถมาบ่สิปบรถมา
รถมาขี้ฝุ่นไง่ง่องพี่น้องเอ้ยบัดนี้ฝน
โอ้ ขี้ฝุ่นลบกันเด้อวันนี้เด้อ
<sighs> ปิดหน้าปิดตาซะมิงก้มหัว <laughs> ก้มหัวเร็วๆ <laughs> คนคน <laughs> คันกำแพงแล้วนี่ก็สิสิดีอยู่บ่อนหนึ่งสิไคมันสิได้บังฝุ่นแต่ว่าบ่มีกำแพงเลยขี้ฝุ่นเต็มเบิดเฮือนพุ่นน่ะแต่บ่เฮือนแคมทางบัดนี้มาซะมิงเนาะ
ทางแดงอีกได้
ทางแดง <laughs> คักๆแต่ว่าได้บรรยากาศเด้บรรยากาศบัดนี้หาเบิ่งอยู่ไสบ่ได้ขึ้นมาเบิ่งทางด้านเทิงพอยามนานี่มันสิแฮ่งสิงามมาสิมิพาพี่น้องมาเบิ่งทางด้านเทิงเดี๋ยวสิขึ้นมายืนอยู่เทิงเฮือนเลย
สูงไง
เอาขึ้นก่อนอึบคือเฮามาอยู่อยู่หน้าบ้านนี่ที่ยืนไปพอยามนานี่อันนั้นเป็นทุ่งนาที่ฝากมานะพี่น้องเป็นทุ่งนาและมันสิเขียวอุ่มทุ่มงามและก็แนมไปไกลๆนะโอ้ยเสียดายเนาะกล้องบ่เห็นแนมไปไกลๆนะมันสิเห็นภูเขาอันนี้มันมันตอนแรกแล้วถ้าว่าตอนเช้าหรือว่า
มันมีหมอก
ตอนเช้ากำลังตะเวนขึ้นมันสิงามกว่านี้แล้วก็มันสิเห็นเป็นแบบภูเขาแถวนะคักเนาะบรรยากาศตอนเช้า
อืม มีหมอกปกคลุมมันจังแนมบ่เห็นได้
แม่นๆ
ตะกี้นี่เห็นเด้คนแนมเห็นอยู่ภู
เห็นบ่
แล้วเวลายามไร่ยามนานี่เวลาลมพัดมานี่มันแบบสิได้กลิ่นของเขาอะนะ
แม่นๆ
มันเฮ็ดให้แบบอืมผ่อนคลาย
แต่ว่าอยู่บัดนี้บ่มีนาแซงเนาะ
นะ บ่มีบ่มีมีแต่นาปี
คืออยู่ทางเข้าไปเนาะเพิ่นมีนาแซงนะอยู่แถวบ้านนะ
แม่น
มันสิแบบว้าโตงามตลอดปี
อันนี้คือยามนี้ก็สิบ่ค่อยงามปานใดดอก อืม
เอาพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเวียกเมื่อยเนาะ
อืม
ตอนแรกๆมาก็ผ่อนคลายจังหน่อยหนึง
ผ่อนคลายก่อนก่อนกลับ
อืม ก่อนกลับบ้าน
อืม
ก็สิประมาณนี้เนาะบรรยากาศอยู่เฮือนเฮา <laughs> ก็คือบ่กุ้งว่าพี่น้องต้องขอโทษขออภัยที่บ่ได้ถ่ายบ่ได้เก็บภาพบรรยากาศตอนเฮาเฮ็ดเวียกเพราะว่าเฮ็ดกันอยู่สองคนก็เลยพากันพาวเฮ็ดพาวแล้วนะเดี๋ยวมันร้อนแน่แล้วก็พอดีตะเวนเย็นๆบรรยากาศดีๆก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศเนาะให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งแล้วก็อัปเดตบ้านเฮาไปนำ
เก็บเครื่องมือแล้วนี่นะ
<laughs> เก็บเครื่องมือเฮาก็มีแต่จกแต่เสียมสิเอาไว้นี่บ่สามีหรือถือมานำ
เอาไว้นี่ก็ได้เนาะ
อืมเอาไว้นี่ก็ได้เพราะว่ามื้ออื่นเฮาก็มาลุยกันต่อเอาพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่ต้องขอขอบคุณขอบใจพ่อแม่พี่น้องเนาะบ่จุผู้ทุกคนที่คอยติดตามและก็รับชมทางช่องกุ้งบ่าวลาวมาตลอดอ่ะสำนี้บอกลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อน
โอ้ย อ้าวลาไปก่อนเด้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อที่เข้ามาติดตามรับชม
คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อกะช่วงนี้ก็ยังบ่ได้เข้าป่าเนาะ <laughs> กะ
ยังบ่ได้ไปไส
ยังบ่ได้เข้าป่าหากินกะเฮ็ดเฮ็ดนี่ไปก่อนแล้วเวียกทางนี้ก่อนกะสิหาโอกาสเข้าไปพาพี่น้องเนาะไปเปลี่ยนบรรยากาศไปเบิ่งธรรมชาติแล้วก็หาอยู่หากินวิถีชีวิตบ้านเฮาเอาพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนพี่น้องสบายด
สบายดีี